กาจนถึงขณะนี้นะครับนายอาตูเซกาลาเป็นเซฟยังเดินทางมาไม่ถึงที่กองบินตำรวจนะครับแต่ว่ามีสื่อมวลชนยังคงปักหลักติดตามกันอย่างต่อเนื่องขณะที่ล่าสุดนะครับศาลได้มีการออกหมายอนุมัติออกหมายจับนายอาตูแล้วครับ ขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังอยู่ระหว่างการเดินทางไปรับตัวนายอาตูเซกาลาเป็นเซฟในคดีฆ่าหันศพนายดาวิดแบร์นาร์ดชาวสเปนด้วยเฮลิคอปเตอร์รุ่น Airbus หลังรับประสานจากทางกัมพูชาว่าควบคุมตัวนายอาตูได้แล้วและกำลังนำตัวจากจังหวัดตราดมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีที่กรุงเทพมหานคร แม้ว่าเจ้าหน้าที่ยังเดินทางมาไม่ถึงแต่ที่กองบินตำรวจยังคงมีสื่อมวลชนจากไทยและต่างชาติมาปักหลักเพื่อเตรียมรายงานข่าวความคืบหน้าทางคดีจำนวนมากครับ มีรายงานว่าศาลอาญารัชดาได้ออกหมายจับนายอาตูเซกาลาเป็นเซฟชาวสเปนในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนซ่อนเร้นอำพรางศพและข้อหาอื่นๆคดีฆ่าหันศพนายเดวิดเบอร์นาร์ดชาวสเปนและนำชิ้นส่วนไปทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาตามที่พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องซึ่งขณะนี้ตำรวจได้ขอศาลอนุมัติออกหมายจับเพียงคนเดียวครับ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการจัดเตรียมพื้นที่เพื่อเตรียมแถลงข่าวนะครับและก็ล่าสุดนะครับพบว่านางสาวปริศนาแสนอุบลนะครับยังคงถูกควบคุมตัวที่กองบินตำรวจครับ